อ่าปวดจริง เริ่มละ
แกวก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 
หัวใจ เอ๊ะพูดแบบสองปี
โอ้แค่พี่อู๋คนเดียวก็เต็มแล้ว
ตัวใหญ่
ไม่มีแบบขอเข้าไปเบียดด้วยได้ไหม
พี่อู๋เอาไป พี่ตัดแขนตัวเองตัดขาตัวเองก็ไปอยู่
โอ้ย
เกินไป
คุยเรื่องยาวเลยแฟบ
จริง
จริงเหรอ
จริง
เรา consult
ก็ต้อง consult แบบว่า คิดเป็นแบบว่าหัวใจได้ไหมล่ะ
เฮ้ย
ครับครับได้ครับ ได้ครับ
เออเออจริงนะพี่อู๋ตลกนะ ไม่แต่มันน่ารักไง ไอ้แล้วก็
很很很帅。
ผมไม่ค่อยร้อน
哦，呜呜才懂นะ什么热不热，他才懂这个梗นะอ่า
ผมเห็นคนบอกไมซ่า
เอาไมซ่าใช่ไหม
แปลว่าไม่เนี่ย แบบว่าชอบหาเรื่อง
อ่า พี่หูอ่ะเออตัวน่ะเออตัวน่ะเนาะ为什么一样的呢？买一送一เหรออุ้ยทำไมทำไมเหมือนกันเลยอ่ะ
ใส่ก่อน ไม่พี่ใส่ก่อน
他们说 Save 说他先买，我说我先买，我先带啊。หรอหรอหรอเออจริงด้วยเออจริงเนาะไอ้一样的เนาะอุ้ยโอเคโอเค有杂音เหรอ哦，没事，他说
哦
两件搭在一起很很很帅。
我们
帅。
我们
懂这个梗นะอ่าโอเคไหมเออ我自己โอ้อะไรอ่ะเออ时间还有多得很。OK，เกมแรกเกมที่ไหนนะ第几个游戏啦？我们先按主角玩游戏哈。如果如果先说他不会跳，
เป็นน้องเก่งขึ้นเยอะเลย
跳，弟弟很厉害。
ได้แค่นั้นก็อยู่ในมือ
อ่าโอเค
มันหาเกินเลยนะ
大家都想看他玩游戏哈，呃，时间还有，哦，多得很。OK，เกมแรกเกมที่ไหนนะ第几个游戏了啊？我们先按住这个。
โอ้
โห
ทำอะไรดีอ่ะ
เออ快点นะสู้เลยนะแพ้นะแพ้นะเร็ว 快点快点快点เออรีมูไหมรีมูรีมูไหมรีมู
เออ เอ้ย
ริว
อ้าคิดไม่ออก
อ่ะ
ทำอะไรดีอ่ะ
ทำอะไรดีไม่ที่หูอ่ะเออตัวน่ะเออตัวน่ะเนาะ为什么一样的呢买一送一หรอดูทำไมทำไมเหมือนกันเลยอ่ะทำไมเหมือนเหมือนกันเลย
ฮะ อ๋อ
ผมใส่ก่อน
ไม่พี่ใส่ก่อน
他们说
ไม่ผมใส่ก่อน
ไป
Save 说他先买，我说我先买，我先带啊。
ดูกล้องวงจรปิด
Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love. Oh no.
互相泡นะ等一下我们来那个叫什么？交交杯呢？肯定的，他听不懂หรอก 交杯อ่ะ我觉得怎么办呢คืนนี้นอนไม่หลับทำไงคอนะ
โอเคฮะ
อืม
视频 call นะ还是那个 Instagram 直播ไหม两个人直播ไหมอ่า芒果芒果我嘴巴上睡不着觉怎么办呢？คืนนี้นอนไม่หลับทำไง大家，我们有很多的产品呢，大家可以点击一下哈。我们的啊，เผยอ่าหักเงินเลยเผยเฉียนเลยเผยเฉียน
โดนนี่
อ่า大家哈，大家那今天晚上睡不着觉怎么办呢？
那今天晚上睡不着觉怎么办呢？
คืนนี้นอนไม่หลับทำไงทำไง
คืนนี้นอนไม่หลับ
这个树叶好绿，怎么办？ถ้าคืนนี้นอนไม่หลับทำไง
ก็
直播ไงเหลียงก็เหริน 直播
ไม่นอนเลยทั้งคืน
นี่กิ้ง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 อ่ะ
ลืมตาเล่นทั้งคืน
哇！他说如果今天晚上的香味啊，
อร่อยมากจริงๆ
อร่อยไหม
เออ
เออน่าเวอร์นี่
ลองลองยัง
ผมลองแล้ว
ไม่ลองลองดื่มแบบ
นี่
จริงเหรอ
ใช่ลองลอง
他说等一下นะมีวิธีกิน有有一个喝法，喝法วิธีกินคือถ้ากินอย่างเงี้ยมันจะมันจะหอมมากกว่าเดิม如果这样喝นะ它的甜度นะ它的鲜度会更甜更鲜นะ你肚子饿了 โอเค会更甜更鲜นะก็คือ喝法喝法两个人
两个人
交杯
交杯
口味
口味
味更浓
味更浓
味更甜
味更甜
แต่ว่าสองคนนะถ้าแบบวิธีกินแล้วถ้าพร้อมมือกันกินอ่ะมันจะรสชาตินุ่มละมุนขึ้นนะแล้วมันก็จะแบบดีไปด้วยโอ้ยผมเชื่อผมยากเลย你们不信对不对？你เชื่อใช่ไหมลอง try อ๋อจบไปนะอุ้ย
เดี๋ยวนะ
ฮะ
มันต้องคอหนึ่งแล้ว
你不会เหรอนี่นี่มัน不会เหรอนี่เนี่ยผมจะเออนี่เออเออ然后我说老真是อุ้ยโอ้โหโอ้โหค้างก่อนค้างก่อนอุ้ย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 看看不到我啊，点点过那手过那手点点光，呃，刚才没人看到你的脸来，OK
อ๋อ
啊，嗯，
จริงเป็นประสบการณ์กินไฟครั้งแรกของเซฟเลยนะนี่
还是太单纯的对，小一个太手来的对，OK，来，อุ้ย哎呀哎呀哎呀哎，啊，โอ้โหโอ้โห
คืนนี้ไม่นั่งหรอ
โอ้โห甜不甜？
เถียง
เอ้ย
ไม่หลับไม่หลับ
เถียง
很甜，It's really good，很 good 啊，很甜
เหมือนกัน
เถียง
很甜，呃，那今天晚上睡不着觉怎么办呢？คืนนี้นอนไม่หลับทำไง这个树叶好绿的，
เลือดออก
啊，很甜。
เฮ้ยเถียงนะขอกินอะไร
我看是他先喝一下呢。
ติดใจนะเนี่ย
อุ้ย你会不了，很好喝
อุ้ยมันมันอร่อยจริงอร่อยจริงเอาเอามาใหม่
啊！我说这个非常非常的好喝นะเออ今天晚上睡不着นะ你นอนไม่หลับอย่าลืมนะวิดีโอคอลนะ
เอาสิ
โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคเนาะ今天晚上วิดีโอคอลนะ视频 call นะ还是那个 Instagram 直播ไหม两个人直播ไหม芒果，芒果，我嘴巴有没有什么东西？
大家好，我叫อูครับ
อุ้ย太快了，太快了，มันไวไปไง
โอเคโอเค
โอเค
เขินอ่ะ
不用害羞，自己人。他说害羞，自己人呢？
大家好，我ชื่ออูนะ
不用，啊。
โอเคอูนะครับ
ตลกเออ
เซฟเซฟ
ครับ
เจโยเซฟเจโย
โอเค大家好อืม大家好我叫เซฟครับ
ว้าวว้าว
โอเคเย้你觉得你觉得他喝的是热的还是冷的？
เย็น
เย็น啊，冰的。
ปิ้ง
你觉得
ปิ้ง
他是帅的还是可爱的？
ผมว่าร้อน
啊？ No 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 ร้อน
ผมรู้สึกชุดวันเนี้ย
现不是嗯。
ผมรู้สึกว่าผมแบบเท่มากเลยวันนี้
啊，谁说他觉得今天他说的衣服很酷，很帅，酷了，很很酷了，你呀你
เหมือนกันเลยเนี่ยวันนี้แบบมาแบบเท่ๆเลย
他说一样，两个人都两个人都是很酷的，OK。过来过来，你看哦，等这不简单买啊，谁讲话大声一点นะ OK。
ครับผม
好的，มันจะมันจะหอมมากกว่าเดิม如果这样喝นะ它的甜度นะ它的香度会更甜更香นะ你肚子饿เหรอโอเค会更甜更香นะก็คือ喝法โฮจูโฮจูค้างก่อนค้างก่อนอุ้ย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 看看不到五五啊，เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ换个手换个手啊，เปลี่ยนมือเปลี่ยนมุมกล้องเฮ้ยโอเคเย้ผู้ชาย很厉害นะเก่งมากเลย你们两个甜不甜？你们两个甜不甜？
อาเจียน ขอขอจดจำกัน
你们两个，你们两个คุณสองคน甜不甜？
เถียน
很甜เนาะ
เฮินเถียน
非常甜เลย
เฟินฉานเถียน
กากา甜
กากาห่าว
อ่าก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 าเห่าอ่ะกากาเถียนปีกกากาเห่าไหเห่านะกากาเถียนคือมันมากดีกว่าเอ้ย为什么很甜呢？อุ้ยอ่า摇摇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 摇，OK。
ดีกว่าดีกว่า เฮ้ย ตกไหมเนี่ย
啊，今天我说的好正式นะ
ใช่ไหม
OK อุ้ยโฮจูโฮจูค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนอุ้ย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 ขั้นขั้นปูเต้าอูอูอะเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือควนกระโสควนกระโสอะเปลี่ยนมือเป็นมุมกล้อง最重要的点就是在这个摇摇摇摇摇摇，对啊，คุณต้องชงให้ฝั่งตรงข้ามอ่าแล้ว给对方喝一下啊，可以นะแล้ว准备好了，太远了เหรอไกลไหมอ่ะ近了吗？很近了哈啊，近了近了。大姐，现在นะแค่走近นะ广告红姐นะ 大家我们有合作的产品呢，大家可以点击一下啊，我们的啊啊，没钱没钱啊，大家，大家我跟你说啊，哦，我挡住你的，呃，OK，你拍得到没？你拍得到了呢？OK，大家现在呢，我们的产，我们的套餐还有吗？我们套餐还有对吧？没有了，卖完了。
อืมติดเข้าไปเลยก็ไม่ได้
就小套餐了，对吧？大家，我们小套餐还有送什么？小套餐送什么？我忘记问了你啊，不好意思，นะ金主爸爸呢，我忘记看套餐了呀。反正有有周边啊，
โหเจอต้องอย่างนั้นหรอ
没有了就小林哥的นี่นะ
โคตรจะตำรวจเลย
有周边นะ也不要他周边也不要小卡还有对吧？对不对？小卡，对，小卡小卡有
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
货的好帅呢。我跟你说，外套多的好帅呢。
ต้องต้องเป็นไหม
还放啊，说头发呢？芒果我的头发有很多，你帮我做一件头发。看芒果有有爱有芒果。大家我跟你说哈，哦，你我挡住你的你，呃，OK，你拍得到没？拍得到了呢。OK，大家现在呢，我们的产，我们的套餐还有吗？我们套餐还有对吧？没有了，卖完了哦。就小套餐了对吧？大家，我们小套餐还有送什么？小套餐送什么？我忘记问了你哈，不好意思，นะ金主爸爸呢，我忘记看套餐了呀。反正有有周边呢，没有了就小林哥的นี่นะ小林哥的的周边呢也。
เพราะว่าเซฟอะพูดถูกแล้วว่าทำไมไม่มีเรียนมาไม่ใช่คำนี้ นี่รอ
เอา
不行，人家客户的直播间亏了怎么办？
เฮ้ยของแบบนี้ต้องรอติดตามแฟนบอยครับ
他说期待一下呢，期待 fanboy 一下นะ โอเคเปิดแล้วเหรอใกล้แล้วเหรอ快了吗 fanboy？
ถ้าใกล้อ่ะก็ก็ใกล้
他说他说快了也是
ก็คือไม่นานเกินรอ
我慢慢给你发货好不好？
ใกล้จริง
他说很快了，已经很快了。拜拜，Yeah，记得发微博นะ记得发微博，OK。
บ๊ายบา ย แล้วท่านนี้ท่านนี้ก่อนไหม妈咪晚安，姐姐晚安，
晚安，姐姐晚安，
妹妹晚安，
妹妹晚安，
弟弟，
弟弟晚安，
弟弟晚安，
宝宝，
宝宝宝晚安，
宝宝晚安。
叔叔
叔叔，叔叔晚安。
，OK，大家拜。你过来我干嘛？有没有？有没有？有。
有有有没有有没有哪个角色呢？我可以饰演的比我有爸爸พ่อก็ได้ป้าปายก็ได้นะ
อ๋อพ่อผมไม่มีครับ
เออป้าปายจะถึงโยก็ได้นะได้นะ
ได้เฮ้ยแต่มันมีแบบเวลาเราออกงานไงพี่อู๋ ก่อน
他说角色录的直播间飞了怎么办？不能。
ขอโทษ เฮ้ยของแบบนี้ต้องรอติดตามแฟนบอยครับ
他说期待一下นะ期待 fanboy 一下นะโอเค
อืม
เปิดแล้วเหรอใกล้แล้วเหรอ快了吗 fanboy？
ถ้าใกล้อ่ะมันก็ก็ใกล้
ใกล้ใกล้
他说他说快了也是快了，
ก็คือไม่นานเกินรอครับ
我我慢慢给你八卦好不好啊？
แต่ใกล้จริงๆไม่ไม่โกหก
他说很快了。
โอเค
对，多帮一点นะ是你们两个人的福利นะ OK
เออเออ เออได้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 เออ
อ่า
อ่ะ
one two three four five โอเคอ่า对อ่า
ไม่ใช่
第三第三
โน
อันที่สาม第三
อ่ะนี่
เดือนเดือนอะไร
กันยา
เดือนแปดเหรอ
เดือน今天几月份？
เก้า
九九月份了九月份没有告诉ไม่ได้บอกไงนักการเมืองไม่有告诉他们ไง
โอ้
ไง
นี่บอกแล้ว
อ่ะ อันนี้ก็ได้ไงนี่ไง
บอกแล้ว
นี่นี่นี่
บอกไปแล้ว
บอกยัง
บอกไปแล้วเมื่อกี้
บอกแล้วเมื่อกี้บอกแล้ว
他说刚才已经说了啊อ่ะวันที่เท่าไหร่几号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 
บอกไปแล้ว
เป็นเลขหนึ่งในสามสิบนะหนึ่งถึงสามสิบแน่นอนวันอ่ะ
他说一一到一到三 boy fanboy 什么时候开机 fanboy เมื่อไหร่เปิด
เปิดกล้อง
มีมีเหรอ
อ๋อ
secret ไหมเป็นไง
โอ้ยคือรู้วันเปิดกล้องมาแล้วแต่บอกไม่ได้อ่ะ
รู้แล้วอ่ะ
他说他们已经知道了 fanboy 什么时候什么时候开始拍，可是是一个秘密เหรอ
ใช่
เดือนอ่ะกับพริบตาก็ได้อ่ะนี่จ่ายเย็นแยกจ่ายเย็นอ่ะ
อุ้ย
อ่า
ไม่เอามันไม่น่ารักอ่ะ
เออ
อ๋อเหรอ อ่าอ่า
จริงเด่นอ่ะเป้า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  เป้าเป้าอุ้ย
แต่แขนพี่มันแอบลัง
อุ้ยเป้าเป้านี่ไพ่เกิดพี่โจ้คันนี้เสียไพ่เกิดพี่โจ้คันนี้เสีย
นี้แล้วนี้นะ
อุ้ย นี่ ไพ่เกิด
อ่าอ่า
จริงเด่นอ่ะ เป้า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  เป้าเป้าอุ้ย
แต่แขนพี่มันแอบลังนี้แล้วนี้นะ
อุ้ยเป้าเป้านี่ไพ่เกิดพี่โจ้คันนี้เสียไพ่เกิดพี่โจ้คันนี้เสีย อุ้ย นี่ ไพ่เกิดพี่โจ้ขั้นเลยนี่พี่โจ้